ให้เสียงภาษาไทยโดย Double Cross ในยุคสมัยแห่งอารยธรรมโบราณอันไกลโพ้น เมื่อเงาดำแห่งความพินาศปกคลุมเหนือความอุดมสมบูรณ์อันโชติช่วง เพื่อต่อกรกับสิ่งเร้นลับที่ไม่มีใครคุ้นเคย โหราศาสตร์คนหนึ่งได้สร้างป้อมปราการที่แสนงดงามอลังการขึ้น จากนั้นเวลาก็ผ่านไป 286 ปีเอเลียน
ป้อมปราการด่านสุดท้ายแห่งอาโธรัคซีออน แห่งอารยธรรมโบราณ อำนาจของบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เป็นของข้าแล้ว ในไม่ช้า ดวงอาทิตย์สีดำมืดสนิท ก็จะขึ้นปกคลุมท้องฟ้าให้คลาคล่ำไปด้วยความมืดมิด ไม่มีอะไรที่พวกเจ้าสามารถทำได้ นอกจากยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น จงดูเสีย แผนการของข้าจะเสร็จสมบูรณ์ ณ ที่แห่งนี้ อาโธรัคซีออน ตามหาข้า ข้าจะรอเจ้าอยู่หน้าจุดจบของโลกใบนี้
ป้อมปราการสุดท้ายอาโธรัคซีออน